รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
การทำบุญด้วยการสร้างพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้สำหรับให้หลาย ๆ ท่านนั้น ได้มีโอกาสสักการะบูชา ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะ
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาพระมหาณรงค์ศักดิ์ ฐิติยโน เป็นผู้ที่ที่เริ่มการสาธยายพระไตรปิฎก เริ่มมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เราได้เริ่มการสาธยายพระไตรปิฎกที่ประเทศอินเดียเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีพระสงฆ์อยู่ในการสาธยายตอนนั้นนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป หลังจากนั้นอาตมาก็ได้มาจัดที่ประเทศไทย ในวันวิสาขบูชา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ได้มาจัดสาธยายพระไตรปิฎกเฉลิมฉลองให้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงครองสิริราชสมบัติ หกสิบ ปีเป็นที่เป็นพระมหากษัตริย์ ครอง ราชยาวที่สุดในโลก หลังจากนั้นอาตมาก็ได้จัดงานเกี่ยวกับสาธยายพระไตรปิฎกนี้ ถวายให้แด่พระบรมราชินีนาถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อาตมาก็ได้จัดสาธยายพระไตรปิฎกที่ท้องสนามหลวงนี่เป็นเวลา ห้าสิบเจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะถวายในหลวง แปดสิบ พรรษา หลังจากนั้นก็ได้มีการสาธยายมาเรื่อยๆ เมื่อเดือนกรกฎาคมคุณโยมรสชิดจันทร์ถังสสุด ได้ถวายที่อาตมา ยี่สิบสี่ ไร่ที่ ตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เพื่อจะให้อาตมาเนี่ยไปสร้างศูนย์ศึกษาและสาธยายพระไตรปิฎก เพราะว่าการว่าศึกษาศูนย์ศึกษาและสาธยายพระไตรปิฎกนั้นยังไม่มีใครจัดเลย แล้วการสาธยายพระไตรปิฎกนั้น อาตมาก็ได้ทำมาตลอดเป็นเวลา แปด ปีปีนี้แล้ว ว่าความสำคัญของพระไตรปิฎกนั้น พระพุทธองค์นั้นก็ความสำคัญของพระไตรปิฎกก่อน ทำไมจะต้องมาอ่านพระไตรปิฎกสมาสาธยายพระไตรปิฎกเพราะอะไร เพราะการสาธยายพระไตรปิฎกนั้น เราก็เปรียบเหมือนเอาคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เนี่ยที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมไว้ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วเนี่ยที่รวบรวมเป็นพระไตรปิฎกเป็นเล่มๆ เอามาอ่านพร้อมๆกันที่เป็นภาษาบาลี อาตมาต้องการรักษาภาษาบาลีคือพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไว้ การสาธยายพระไตรปิฎกนั้นเหมือนว่าเราได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มสิบในมหาปริพานสูตร ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดว่าดูก่อนอานนท์ธรรมและ วินัย ที่เราตรัสไปแล้ว นะดีแล้วธรรมและวินัยเท่านั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอเมื่อเราล่วงลับไปแล้ว ฉะนั้นพระไตรปิฎกนั้นก็เปรียบเหมือนพระพุทธเจ้าที่เสด็จประทับอยู่ณที่ใด พระไตรปิฎกอยู่ณที่ใด ก็เปรียบเหมือนพระพุทธเจ้า ได้ประทับอยู่ที่นั้น อาตมาก็ได้นำพระไตรปิฎกนี้ มา อ่านพร้อมๆกัน ในการสาธยายพระไตรปิฎกนั้นจะมี ที่ ความเป็นมาก็คือในการทำสังคายนาครั้งหนึ่งหลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานแล้วได้เจ็ดเดือนก็มีการทำสังคายนา โดยมีพระมหากัสสปะเป็นประธาน พระอานนท์เป็นผู้วิสัชนา ก็เลื่อยมาในครั้งที่สองครั้งที่สามเมื่อครั้งที่สามพระเจ้าติส อโศกมหาราชได้ ถวายเป็นผู้การอุปถัมภ์และได้จารึกลงในหินแล้วก็แผ่นทอง แล้ว ส่งสมณทูตไปแปดสาย นะพระอรหันต์ทั้งหมดนะในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งที่สองเนี่ยเมื่อการทำสังคายนาเสร็จแล้วท่านได้สวดด้วยปากเปล่า เพราะท่านเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด นะแต่ว่ามาตอนหลังนี้ทำไมเราจึง ไม่ใช้คำว่าสวดพระไตรปิฎกเพราะว่าเราไม่สามารถจะใช้คำเหล่านั้นได้เพราะเราเป็นปุถุชน เมื่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อาตมาได้ประชุมที่มหาโพธิ์ ก็ได้คุยกันว่าเรากึ่งพุทธกาลแล้วเราจะทำอย่างไร ในสมัยอาตมาไปเรียนปริญญาเอกก็บอกว่า เห็นทิเบตเขามาสวดทุกปี ฉะนั้นเราปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เราน่าจะฝ่ายเถรวาทน่าจะเอาพระไตรปิฎก มาอ่านพร้อมกันก็ตกลงเราได้เริ่มการสาธยายพระไตรปิฎกที่ประเทศอินเดียวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นเวลาหนึ่งเดือน หลังจากนั้นก็อาตมาก็ได้มาจัดที่ประเทศไทย แล้วจัดเรื่อยมาตลอด แต่ว่า ทำอย่างไรเราจึงจะรักษาคัมภีร์ในพระพุทธศาสนาไว้ได้ ต่อไปเพื่อว่าตามที่สมเด็จพระเทพได้ทรงรับสั่งว่าคนไทยพุทธ นะ นับถือศาสนาพุทธแต่เอาพระไตรปิฎกใส่กุญแจจะมีใครเปิด ตู้พระไตรปิฎกออกมาอ่านโดยไม่ใส่กุญแจ อันนี้มีพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรับทรงรับสั่งไว้อาตมาก็นึกถึงตรงนี้ ก็เลยมีโยมถวายก็คิดว่าเราจะต้องไปสร้างสถานที่การสาธยศูนย์การศึกษาและสาธยายพระไตรปิฎก นะที่คุณโยมถวายไว้จะสร้างอาคารเนี่ย หนึ่งหลังสองหลังนะกว้างสิบหกเมตรยาวสามสิบสองเมตรเนี่ยสองหลัง แล้วก็จะมีสร้างกุฏินะสร้างกุฏิสัก ที่พักสงฆ์เนี่ยสักยี่สิบหลัง นะเพราะว่าเมื่อคนไป ได้ไปสาธยายแล้วจะได้พักผ่อนอยู่ที่นั่น ที่อาตมานั้นมีพระไตรปิฎกในหลายภาษา นะเช่นภาษา มอญภาษาพม่าภาษาเขมรภาษาสิงหล ภาษาทิเบต และที่สำคัญที่สุดก็คือพระไตรปิฎกในสมัยรัชกาลที่ห้า ประเทศไทยที่ไม่เป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดหรือปีรศหนึ่งร้อยสิบสองพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงให้มีการ สั่งพระเจ้าน้องยาเธอนะจัดพระไตรปิฎกจากการทำสังคายนาครั้งที่เก้าจากเป็นใบลานพิมพ์เป็นเล่มครั้งแรกในโลก ได้สามสิบเก้าเล่ม แล้วแจกไปทั่วโลกสองร้อยหกสิบประเทศสถาบัน นะด้วยอานิสงส์อันนี้เนี่ย เราประเทศไทยจึงไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าส่วนทางตะวันตกนั้นน่ะพม่าอินเดียอะไรก็แล้วแต่ทางนี้ก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษส่วนฝ่ายตะวันออกประเทศ ลาวเขมร เวียดนามก็ตกเป็นของ ฝรั่งเศส ในพระราชสารนั้นบอกว่าประเทศไทยนะเป็นประชาธิปไตย มีรัฐธรรมนูญในการปกครองประเทศสามสิบเก้ามาตราในสมัยนั้นเนี่ยพระไตรปิฎกสมัยรัชกาลที่ห้าพิมพ์ได้สามสิบเก้าเล่มเพราะว่าภาวะสงครามจะพิมพ์ถึงสี่สิบห้าเล่มก็ไม่ได้ เมื่อพิมพ์แล้วเนี่ยก็ได้ฉลองเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วก็ส่งไปสถาบันต่างๆสองร้อยหกสิบประเทศสถาบัน บอกว่าเนี่ยพระไตรปิฎกเนี่ยนะเป็นรัฐธรรมนูญในการปกครองประเทศเพราะพระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยนะอยุธยาพระเจ้ากรุงธนและปัจจุบันนี้การปกครองประเทศด้วยทศพิธราชธรรมโดยใช้หลักของ เอ่อของพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ได้หลักนำนำหลักคำสั่งสอนเหล่านี้มาปกครองประเทศด้วยอานิสงส์อันนี้เนี่ยประเทศตะวันตกทุ่มเขาก็บอกโอ้ประเทศไทยนี่เจริญนะเก่งนะมี เอ่อ เขาเรียกว่ามีรัฐธรรมนูญในการปกครองประเทศเราจึงไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกในเอเชียประเทศเดียวท่านทั้งหลายที่เป็นคนไทยที่ชมอยู่ในทั่วโลกเนี่ยนะก็อยากให้เห็นความสำคัญว่าพระไตรปิฎกของรัชกาลที่ห้านี่เป็นพระไตรปิฎกที่หายากที่สุด ประชาชนทั้งหลายที่สนใจนะศึกษาข้อมูลเป็นศูนย์ศึกษาข้อมูลสารสนเทศที่จะได้เกี่ยวกับพระไตรปิฎกทั่วโลกนะก็จึงคิดว่า อยากจะเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายที่มีศรัทธา ที่จะมาบริจาคในการสร้าง หอพระไตรปิฎกตรงนี้อันนี้ก็จะให้ระลึกถึงว่า คำสอนสอนของพระพุทธเจ้านี้แล้วคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยยังต้องนับถือตรงนี้ให้นึกถึงว่า ต้องการให้คนรุ่นหลัง นะได้นึกถึงความเป็นมาความสำคัญ เราจะเห็นได้ว่า เขามีการการสำรวจมาแล้วเนี่ยคนที่มีความสุขที่สุดในโลกเนี่ย นะประเทศที่ สามนะเป็นประเทศที่สามที่ประเทศไทยเนี่ยมีความสุขและไม่เกิดวิบัติภัยหรืออุทกภัยที่ร้ายแรงก็เพราะว่าจากการที่เราประเทศคนไทยนั้นที่นับถือศาสนาพุทธได้ สวดมนต์ไหว้พระกันตลอดทั้งปีนะได้สวดมนต์กันตลอดทั้งปีฉะนั้นจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย มีผู้มีจิตศรัทธานะฮะมาร่วมกันบริจาคที่จะสร้างศูนย์ศึกษาและสาธยายพระไตรปิฎก ที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีขอเจริญพร
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันเสาร์นี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราจะเป็นส่วนเล็กๆที่ทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีในการสืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนา วันนี้รัตมณีกังวานไกลลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ